นี่ก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของโปรโมชั่น Revo แล้วนะ Euro 4 เพิ่งผ่านไป Euro 5 เพิ่งเข้ามารู้ไหม ปีหน้าเนี่ย Euro 6 จะมาแล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้อาเหลียงพาทัวร์มาแนะนำแคมเปญ Revo Smart Cab 2.4 Entry ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาราคา 669,000 บาทครับ ลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้น 0% นะครับ คนค้ำไม่ต้องใช้นะ แล้วค่างวดผ่อนแค่เดือนละ 9,000 กว่าบาทนะ รุ่นนี้นะ 9,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ แค่ลูกค้าเนี่ย มีรถคันเก่านะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นต้องโตโยต้านะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน 2 ปีขึ้นไป หรือถ้าเกิดปิดไฟแนนซ์ผ่อนหมดแล้วเนี่ย ขอมีเครดิต ใช้สิทธิ์ได้เลยนะ ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครบอกว่า ไม่เคยมีรถยนต์และการออกเป็นคันแรกนะครับ พนักงานบริษัทนะครับออกเป็นคันแรกนะครับ อายุงาน 1 ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะ สามารถใช้สิทธิ์ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำกับคันนี้ได้เลยนะครับ Smart Cab Revo ตัวเตี้ย 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา ราคา 669,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวถูกลงอีก สีขาวราคา 662,000 บาทนะครับ แล้วผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะ ดาวน์ 0% ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะ สบายๆเลยนะครับ สัญญาเซ็นรอบเดียวนะ เซ็นรอบเดียวตลอดสัญญานะ คือถือว่าแคมเปญดีมากอะนะ และรถคันนี้น่าใช้ด้วย เพราะว่ามันเป็นรถกระบะแคปตัวเตี้ยที่ยอดขายเยอะมาก คนนิยมใช้มาก เพราะว่ากระบะแคป ตอนนี้ค่าภาษีต่อปีมันถูก ค่าภาษีต่อปีมันเฉลี่ยปีละพันเอง ถ้าไปซื้อ4ประตูอ่ะปีหนึ่งมัน 4-5 พันใช่ไหม แต่เป็น Smart Cab ตัวนี้มันก็ค่าภาษีรายปีถูกกว่า เรียกได้ว่าออกไปแล้วเนี่ยมันไม่เป็นภาระนะครับ มันไม่เป็นภาระต่อปี เมื่อก่อนนี้ผมขับวีโก้4ประตู ถึงเวลาต่อภาษีปีหนึ่งก็ต้องหาเงินก้อนละ 4-5 พันนะครับ ต้องใช้หลายๆปีหน่อยถึงจะลดด้วยนะ ผมใช้ไปถึงประมาณ 7 ปีอะค่าภาษีถึงลดลงมาเหลือประมาณสัก 2,000 ปลายๆ 3,000 เห็นไหมต้องใช้ถึง 7 ปีเลยนะ กว่าภาษีจะลดลงมาเหลือ 2,000 ปลายๆนะ แต่ตัวนี้ออกไปตั้งแต่ปีแรกนะครับ ต่อภาษีปีแรกก็พันเดียวสบายๆนะ แคปเตี้ย Revo 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา 669,000 บาท นี่ก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของโปรโมชั่น Revo แล้วนะ ปีกว่าๆเกือบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น Euro 4 ใช่ไหมฮะ Euro 4 ก็ขั้นตอนการใช้งานไม่เหมือนปัจจุบันนี้ที่เป็น Euro 5 ขั้นตอนการใช้งานน้อยกว่านะครับ แต่ไอเสียที่ออกมามันก็จะมีเขม่ามีฝุ่น PM 2.5 มากกว่านะครับ แต่ Euro 4 ตอนนั้นเนี่ยราคามันถูกกว่านี้ไง ตั้งแต่เปลี่ยนเป็น Euro 5 คันนี้นะครับ ราคาก็เพิ่มขึ้นมา 20,000 25,000 แล้วแต่รุ่นนะครับ ราคาก็แพงขึ้น ลูกค้าน่าจะจำได้ FC น่าจะจำได้ว่าราคาปัจจุบันนี้มันแพงขึ้นนะครับตอนเป็น Euro 5 เนี่ยขั้นตอนการใช้งานก็เพิ่มขึ้นนะครับ ต้อง จอดล้าง DPF ถ้ามีไฟโชว์บนหน้าปัดใช่ไหมมันมีล้างออโต้จริงแหละ แต่ว่ามันก็ต้องเจอการจอดล้างบ้าง แล้วจอดล้างทีหนึ่งเนี่ย10 นาที 15 นาที อันนี้คือยูโร5นะครับยูโร4เพิ่งผ่านไปยูโร5เพิ่งเข้ามารู้ไหมปีหน้าเนี่ยยูโร6จะมาแล้วนะ ผมบอกก่อนยูโร6ปีหน้า 2026 จะมาแล้วเพราะอะไรลองไป search ใน Google ดูยูโร6คืออะไร คือมาตรฐานไอเสียที่ดีกว่ายูโร5คันนี้นะครับปัจจุบันนี้เป็นยูโร5ทุกยี่ห้อยูโร6ที่ผมได้ยินมาต่างประเทศใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นต้องเติมสาร AdBlue อ่ะคู่กับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สารตัวนี้จะเข้าไปเผาไหม้พร้อมกับน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้ไอเสียที่ออกมาเนี่ยสะอาดมากนะครับ เรียกได้ว่า เกือบจะเป็นไอน้ำอ่ะอย่างนั้นเลยนะ คือไอเสียสะอาดมาก ถ้ากฎหมายรัฐบาลออกมาแบบลักษณะนี้ไม่มีการยืดหยุ่น ไม่มีการยืดระยะเวลาให้เนี่ยถ้าปีหน้า 2026 มันเริ่มจริงๆอ่ะ แปลว่าปลายปีนี้นะครับปลายปีนี้รถกระบะดีเซลในเมืองไทยทุกยี่ห้อนะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับในเรื่องของมาตรฐานไอเสีย การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานไอเสียเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงไปถึงเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยนะครับเรื่องของช่องทางการเติม AdBlue หรือบางยี่ห้อ อาจจะใช้เป็นไฮบริดดีเซลซึ่งผมไม่ค่อยอินกับเรื่องไฮบริดดีเซลเท่าไหร่เพราะว่าการใช้งานคุณสมบัติลักษณะมันสู้ไฮบริดเบนซินไม่ได้นะไฮบริดดีเซลอ่ะผมเลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ทั้งเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ทั้งเรื่องของความประหยัดน้ำมันมันสู้ไฮบริดเบนซินไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าปลายปีนี้ 2025 เนี่ย ทุกยี่ห้อเนี่ยจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับเราก็ยังไม่รู้นะฮะถ้าไม่มีการยืดหยุ่นนะปลายปีนี้ทุกยี่ห้อนะครับมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์แน่นอนนะแล้วปรับปรุงเป็นยูโร6เนี่ยเขาก็ต้องถือโอกาสปรับราคาขึ้นนะผมบอกเลยนะตอนยูโร4เป็นยูโร5เนี่ยขึ้นที 25,000 แล้วจากยูโร5เป็นยูโร6เนี่ย ขึ้นอีกเท่าไหร่โอ้ราคาขึ้นเยอะบอกเลยถ้าเกิดใครอยากจะได้ราคา เดิมเนี่ยปัจจุบันเนี้ยนะรถกระบะมันก็ยังไม่ได้แพงมากนะ ต้องรีบจองรีบซื้อรุ่นปัจจุบันนี้นะครับถ้าไปรอซื้อยูโร6ปีหน้าเนี่ยคุณอาจจะได้ใหม่กว่าก็จริงแต่ราคาแบบนี้ไม่มีแล้วนะราคาต้องแพงขึ้นหลายหมื่นแน่นอนรับประกัน ตอนนี้โปรโมชั่นดีนะโค้งสุดท้ายแล้วนะดาวน์ 0%ไม่ต้องค้ำนะครับ ค่างวด 9,000 กว่าบาทนะฮะแค่มีรถคันเก่าผ่อนมาเกิน 2 ปีขึ้นไป หรือเป็นพนักงานบริษัทออกคันแรกก็ได้นะครับอายุงาน 1 ปีขึ้นไปรับเงินผ่านบัญชี ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับส่วนเรื่อง เกณฑ์ไฟแนนซ์เดี๋ยวปรึกษากันแล้วกันเกณฑ์ไฟแนนซ์มันมีหลายเรื่องอยู่นะก็เอา 4 ข้อสั้นๆแล้วกันนะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของรายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะภาระที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยโทรปรึกษากัน book bank เดือนให้มันสอดคล้องกับรายได้นะครับประวัติแบ็คลิสไม่มีนะไม่มีประวัติล่าช้าถึงดาว 0%ไม่ต้องค้ำได้นะครับถ้ามีก็เดี๋ยวปรึกษากันอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวให้คำแนะนำให้แล้วก็ เซ็นกับผมที่แรกนะเพราะว่าถ้าเกิดไปเซ็นที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านเนี่ยมันติดแท็กซิ่งมาเซ็นที่ผมเนี่ยมันก็โอกาสผ่านยากขึ้นนะแนะนำว่าให้เซ็นกับผมที่แรกนะวันนี้ก็เอาสาระดีๆมาฝากประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ